เดินทางจากฉะเชิงเทรามา100 กว่าโล เดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกของลูกค้า ไปกันเลยจ้าสวัสดีค่ะชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสมัยค่ะ
ค่ะ วันนี้มาออกรถที่นี่
ค่ะ
รถรุ่นอะไรจ๊ะ
isuzu ค่ะออดิวค่ะ
isuzu จ้ะตอนนี้ทำอาชีพอะไรจ๊ะ
รับเหมาค่ะ
รับเหมาแบบไหนเอ่ย
ค่ะ ขนไม้อยู่ค่ะ
รถเหมารับเหมาขนไม้ยูคา อันนี้เป็นเจ๊นะเนี่ยธุรกิจรถพ่วง3คันเลยนะคะ แล้วก็ เห็นรถมาจากช่องทางไหนคะพี่
เพจค่ะ
จากเพจอรัญของเรานะคะอันนี้ตอนนี้ปัจจุบันนี้อยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทรามาดูรถด้วยตัวเอง
ค่ะ
จองอะไรมาก่อนไหมคะ
จองอะไรค่ะ
จองออนไลน์มาก่อนแล้วก็มาดูรถมาจัดไฟแนนซ์ที่นี่มาลองรถนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รถสวยถูกใจไหมคะพี่
ถูกใจค่ะ
การบริการที่นี่เป็นยังไงคะ
ดีค่ะ <laughs> ประทับใจค่ะ
ดีเลย <laughs> ประทับใจนะคะเอกสารยุ่งยากไหม
จ้ะ ไม่ค่ะ
กี่วันได้รับรถคะ
1 วันค่ะ
1 วันได้รับรถไวมากนะคะ
<laughs>
แล้วก็ฝากพี่นะคะ แนะนำคนทางบ้านให้มาออกรถกับน้องหวานหน่อยจ้ะ
ค่ะ ถ้าใครอยากออกรถก็ขอเชิญมาที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ออกรถง่ายค่ะ
ค่ะ
เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
สำหรับใครที่อยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ ระยะทางนะคะ ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ไกลเท่าไหร่เราก็ไปหากันถึงที่แน่นอนจ้ะอยากได้นะคะ โทรเลย 0614786595 นะคะ น้องหวานจัดให้ค่ะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย ไป